ก่อนจะไปชมคลิปสนุกๆยังไงก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าที่อยู่กับเรามายาวนานหรือว่าจะเป็นสมาชิกใหม่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ก็ขอให้ชมคลิปให้สนุกแล้วก็อยู่กับเราไปนานๆนะครับ และในอาทิตย์นี้ก็ต้องขอขอบคุณ What the Puck สองสองเก้าเจ็ด ด้วยนะครับที่ส่ง Super Thanks เข้ามาบอกว่า Type ห้าเก้ายังน่าเล่นอยู่ไหมครับพี่นิกกี้ อันนี้ผมตอบไปแล้วนะครับในคอมเมนต์นะครับก็ยังเล่นได้อยู่นะครับยังเล่นได้อยู่ ขอขอบคุณคุณสราวุธด้วยนะครับที่ส่ง Super Thanks เข้ามาบอกว่าขอขอบคุณช่วงนี้งานเยอะไม่ค่อยได้มาดูแต่เป็น เอฟ ซี นะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณสราวุธด้วยนะครับที่อุตส่าห์เข้ามา donate ให้กันนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกที่สมัครเข้ามาเป็นรายเดือนหรือว่าจะส่ง donate เป็น Super Thanks หรือว่าจะเป็น TrueWallet ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็คนดูทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาดูอย่างต่อเนื่องประจำเลยอันนั้นก็เป็นผู้สนับสนุน Nicky TV เช่นกันยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามาชม World Class Replay หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาพักหนึ่งนะครับวันนี้เอา E ร้อย มาฝาก อยู่ใน map อืม Airfield นะครับ map สนามบินนะครับผู้เล่นชื่อว่า Asalot underscore ที ดับเบิลยู อี นะครับ Asalot เกิดทางฝั่งตะวันตก อยู่ในห้อง tier เก้า tier สิบนะครับไม่มีอาร์ตี้ไม่มีจอนอาสลอตก็มาเล่นลายปะทะของ Heavy Tank ครับ พกปืนขนาดสิบห้าเซนครับปืน top มาเลย ลูกธรรมดาสิบห้าลูก heat ยี่สิบห้าด้านหน้าเห็น ที ห้าเจ็ด Heavy ซัดเข้าไปหนึ่งนัดเจ็ดร้อยสิบสี่ทางซ้ายมีมันติคอยิงเข้ามาโดน track ส้มๆเท่านั้น แล้วอาสลอตเดินต่อครับ นานๆจะมาชม E ร้อย ผมบอกไปยังว่าวันนี้เจอ E ร้อย <laughs> เอียงรถมารับ หันป้อมมาเล็ง ด้านหน้ามีใช้ห้า Heavy ครับ E ห้าสิบ แล้วก็สองเจ็ดเจ็ดด้วย ใช้ห้ามาครับหันปืนกลับมาแล้วก็แหมนัดนี้เจาะเกราะไม่เข้าโอ้ยไทห้าเล่นลูก เอช อี ครับ โดนเข้ามาหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดครับแม่ ไทห้าเล่นลูก เอช อี ซะแล้ว ปืนกระบอกนี้โหลดนานครับแต่หนักๆโอ้โหหันไป snap ยิงครับ สองเจ็ดเจ็ดซัดเข้าไปแปดร้อยหกสิบสี่เลยนะ หนักจริงครับอันนี้หนักจริงแล้วเหมือนไทห้าจะเดินด้วยนะอ๋อไม่เดินครับเขาทำ side scrape รอโหลด แล้วก็หันมา snap ป้อมเข้าไปครับ แปดร้อยสิบเก้าครับตรงแก้มเข้าไปเต็มๆครับโอ้ไทห้าเริ่มโมโหครับเดินครับเดินมาแล้ว รอโหลดครับ ยักษ์ใหญ่สองชาติ มาฟัดกันสักหน่อยครับไทห้าเพิ่งจะยิงไปแล้วก็ เน้นเน้นไปเน้นเน้นไปอู้เขา เขายังไม่ยิงเหรอยิงสวนมาแท็กส้มๆเฉยๆนะครับโอ้โหบล็อกทีสามสิบด้วย บล็อกทีสามสิบด้วยครับ ไทห้าอีกนัดเดียวเรียบร้อยครับเพื่อนเก็บไปก่อนครับเหลือสองเจ็ดเจ็ดสองคันด้านหลัง หันปืนมา snap โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่อง เท่าที่เห็นนี่ใส่โหลดเร็วนะครับ ใส่ ตัวเทอร์โบ ตัวทดลองอะ่ะ แล้วก็ปรับเสถียรใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ หันมา snap ได้เลยนะครับ แล้วก็เห็นท้ายแต่เอาตรงนี้ครับด้านหน้าครับ เจ็ดร้อยสามสิบเก้าโอ้โหแต่ละนัด คือแต่ละนัดของวันนี้มันก็แบบ มันหนักอยู่แล้วนะ แล้วเขาก็ไปเน้นอีกทีหนึ่ง ก็เอาเรื่องเลยนะครับสองเจ็ดเจ็ดตรงนี้อีกนัดเดียวเรียบร้อยแน่เรียบร้อยจริงครับหกร้อยหกสิบหกเลขสวยๆครับ เก็บไปหนึ่งคิวของเขา สามต่อสองสกอร์ตรงนี้ แต่ตรงนี้ดูดีครับดูดีครับ แต่ที่ยิงมานี่ลูกฮีทล้วนๆไกลๆนี่ซื้อฟังหนึ่งศูนย์สามระยะสามร้อยกว่าเมตรซัดครับโอ้โห แปดร้อยยี่สิบไฟไหม้ด้วย ติดไฟไปแปดสิบสามดีว่าเขามีดับเพลิงนะ ทำไมพกดับเพลิงมานี่เรียบร้อยครับ พยายามเล็งสติฟฟังหนึ่งศูนย์สามที่เดิมครับ สองเจ็ดเจ็ดออกมาก็เรียบร้อยครับซัดเข้าไปหกร้อยเก้าสิบหกครับได้น้อยมาได้น้อยหน่อยนะหกร้อยเก้าสิบ โดนสวนด้วยนะเมื่อกี้ อ่ะมีคนเห็น Object สองหกสามครับแล้วก็ ที สิบ เหมือนกำลังวิ่งออกมายิงนะก็ซัดหัวแท็กก็แปดร้อยยี่สิบเจ็ดครับ โอ้โหรี damage อย่างมันนะตอนนี้ เจ็ดพันเจ็ดร้อย แล้วนะ บล็อกได้เป็นว่าเล่นด้วยไม่รู้อยู่เซิร์ฟไหนนะไม่แน่ใจว่าฮ่องกงจะบล็อกได้ขนาดนี้หรือเปล่า <laughs> ที สิบ หันตูดมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยครับเน้นๆไปครับ สอง kill ครับ สอง kill ไปแต่สกอร์ยังสูสีนะห้าเท่าอยู่นะ เออห้าเท่าอยู่นะ ทางอาสล็อตนี่ก็ยิงมันอยู่คนเดียวนะ เห็นหัวทีสามสิบโอ้โห คมกริบนะครับจิกหัวทีสามสิบไปแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าบล็อก E ห้าสิบ บล็อกสองเจ็ดเจ็ด ปืนมันปืนมัน โคตรดีนะโคตรดีเลยนะ แม่โหลดไม่ทันครับ ปืนหันมาแล้วแต่โหลดไม่ทันแล้วแหมตรงนี้ครับ ยิงเข้าเพจบนแล้วเด้งออกไปครับ สองเจ็ดเจ็ดนี้อีกนัดเดียวเรียบร้อยเขาก็ยังไม่ถอยซะด้วยนะ แต่ E ห้าสิบ ก็จะห้าวๆนิดนึงเลือดยังเต็มก็เอาไปครับอืม ไม่ได้ครับนัดนี้ไม่ได้ครับ E ห้าสิบ ถือว่ายัง ยังพริ้วอยู่ยังพริ้วอยู่แต่เราก็ยังดีว่ายังบล็อก T ห้า เอ่อ E ห้าสิบ ได้อยู่นะ โหลดใกล้เสร็จครับออกมาครับ ออกมาล่อล่อรอสแนปยิง มีช่องอยู่นิดนึงโอ้ยโดนมาเต็มเต็มครับ โดนมาเต็มครับนัดนี้ E ห้าสิบ เลือดยังเต็มอยู่เลยนะ E ห้าสิบ นี่เขาก็เหลี่ยมจัดเหมือนกันนะเพจล่างแหม น่าจะเหินไปโดนเพจบนนะเมื่อกี้เหมือนจะเล็งเพจล่างนะ โดนเพจบนแล้วเด้งออกครับเสียท่า E ห้าสิบ นี้หลายรอบแล้วนะ แล้ว E ห้าสิบ ดันเลยครับได้ใจครับดันเลยครับ โอ้มาขนาดนี้ก็ก็โดนแล้วครับต้องโดนแล้วครับโดนเข้าไปเต็มๆครับแปดร้อยสามสิบเก้าครับโดนสวนมาสองร้อยเก้าสิบด้านหลังก็มีคนจะเข้าครับ ซี ซี หนึ่ง Mark ทู เอา E ห้าสิบ ก่อน สล็อตทำ side scrape ออกมาครับโอ้โหโดนสองเจ็ดเจ็ดอีกแล้ว โดนเริ่มโดนแล้วครับเริ่มโดนหนักแล้วฮะ ทางซ้าย ซี ซี หนึ่ง Mark ทู มากับ ใครสักคนนะมองไม่ทัน อ๋อมีโอ้โห ที สามสิบ ครับมากับของแรงนะ มากับของแรง อ๋อเขาลงข้างล่างครับยังโอเคครับ อาสล็อตถอยครับ ถอยมารับทีสามสิบ ขอนัดเดียวจังๆนี่ อยู่แน่นอนนะครับเลือดเหลืออยู่แค่หกร้อยสิบห้าเท่านั้น ทำ side scrape ครับ ดึงรถออกมา เหมือนจะล่อให้ยิงก่อนนะฮะ ทีสามสิบนี้จ้องเขม็งก็เรียบร้อยครับแบบนี้ ซัดแก้มเข้าไป เป็นสามคิวครับแล้ว E ห้าสิบ ดันมาแล้วครับ โอ้โดนเต็มๆครับโดนเทอร์เทสเข้าไป โดนเทอร์เทสเก็บแน่นอนแบบนี้ เรียบร้อยครับสิบเอ็ดเท่าโอ้โหเกมอย่างตึงโอ้โหตรงนี้เป็นกองเลย ศพตรงนี้เป็นกองเลยนะ สิบเอ็ด สิบสองครับสูสีอยู่ทางซ้ายครับคอบบ้าครับ คอบบ้านี่ข้ามฟากมาเลยครับ เหลือเลือดอยู่พันร้อย อาสล็อตก็ วิ่งมาต้อนรับสักหน่อยนะครับ จะเอเอ้าไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะมากับสองหกสามเพจล่างไปเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ครับแล้วบล็อกได้ มีเทอร์เทสด้านหลังคอย support ให้ครับ บอกเทอร์เทสยิงคันนี้ให้หน่อยเอาเทอร์เทสยิงยิงกันเองซะแล้วนะ คอบบ้าครับกดไม่ลงแต่ได้อยู่ครับหกร้อยเก้าสิบเอ็ดครับ คอบบ้าวิ่งใส่นะฮะ ถือว่ามีกระสุนเยอะ โอ้โหวิ่งเอาท้ายด้วยนะ เข้ามาห้าสิบสองโอ้โหห้าร้อยครับโอ้ดันครับเรียบร้อยครับโอ้โหเอาเรื่อง ดันซะอยู่เลย อ้าวสองหกสามทำอะไรครับยิงมาแล้วนะฮะก็เน้นๆแม่รีบไปหน่อย รีบไปหน่อยนะครับโอ้โหไม่งั้นก็เรียบร้อยไปแล้วนะ ไม่งั้นนี่ได้อีกคิวแล้วนะครับห้าคิวไปแล้วนะ อ่ะเอียงป้อม โอ้โหเล่นเลยครับเล่นก่อนเลยครับ เทอร์เทสวิ่งเข้าด้านหลังนะครับ อ่าเรียบร้อยครับเสร็จเทอร์เทสไปครับ <laughs> แม่ ยังดีว่ายังมีเพื่อน support ให้นะ ตัวเองเหลือเลือดอยู่สามร้อยหกสิบสามแล้วตอนนี้ และเหลือคันสุดท้ายครับสตีฟฟังหนึ่งศูนย์สาม โอ้แต่หันมาดู damage ตอนนี้ หมื่นสอง นะครับ อีร้อยยิง หมื่นสอง โอ้โห เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัดจัด เอาไฟติดครับน่าจะอยู่ที่เดิมนะ น่าจะอยู่ที่เดิมครับ จิมบอกเพื่อนอยู่ตรงนั้นนะอยู่แถวนั้นแหละ ตรงไหนสักที่หนึ่งนะครับ เทอร์เทสก็วิ่งไปเปิดให้ แล้วหยุดหยุดทำไมครับหยุดทำไม ไฟติดครับ เห็นแล้วครับเห็นสตีฟฟังหนึ่งศูนย์สามแล้ว เล็งเหนาะเหนาะ เรียบร้อยครับได้มาอีกคิวหนึ่งสุดท้ายโอ้เทอร์เทสก็วิ่งไปเปิดให้ดีๆสวยๆเลยแม่แจ๋วเลยนะเกมนี้แจ๋วเลย ในเกมนี้ก็ M แตกไปเรียบร้อยสำหรับ a s l o t underscore T W E นะครับ โอ้โห ยิงไปโหดมากนะครับ M แตกครับได้ เอ Tanker นะครับ ได้เหรียญ Brother in Arm พี่น้องร่วมรบนะครับ เพราะว่าไป platoon กันในเกมกับ Turtles ด้วยนะครับ Steel Wall กำแพงเหล็กครับ แล้วก็ High Caliber ปืนลำกล้องใหญ่ ได้เงินมาถึง สองแสนสามหมื่น นะครับ ค่าประสบการณ์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด พันธบัตร เจ็ด ใบ ยิงไปทั้งหมดนี้ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบสาม damage เลยนะ โอ้โหดมาก ห้า kill ด้วยการค่าประสบการณ์ดิบๆ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด นะครับ นี่เขาเพิ่งจะไปตี้กันใน ในเกมเมื่อเมื่อก่อนจะจบแค่นั้นนะครับ ก็เลยได้ Brother in Arm มา ยิงไป ยี่สิบสาม นัดเข้าเป้าหมดเลย ยี่สิบสาม นัด แต่ว่าเจาะเกราะ สิบเจ็ด นะครับ damage รวม หมื่นสองพัน บล็อกไป สี่พันหนึ่งร้อย นะครับ โอ้โห โหดมาก มี assist อีก สี่สิบแปด นะครับ เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป สองหมื่นแปดพัน ค่ากระสุน แสนสาม เพราะว่าใช้ลูกทองไปเยอะนะครับ แล้วก็ยุทธปัจจัย สามพัน ครับ งานนี้ก็ยังเหลือเงินมาใช้ด้วยนะ เจ็ดหมื่นสามพัน ยิงโหดมาก ยิงโหดมากจริงๆนะครับ โอ้โห เอาเรื่องจริงติดเทอร์โบ ใส่คุมเป้าโดดเร็วแค่นั้น เอาปืน top มาเล่น เอาอยู่ครับ เน้นๆนะครับ เน้นๆไป โอ้แต่นัดแต่ดอกนี่แบบสุดยอดสะใจมากนะฮะ มันมันดีสำหรับ E ร้อย คันนี้นานๆได้เห็น E ร้อย แบบยิง สิบสอง เค นะ หมื่นสองพัน สักทีหนึ่ง วันนี้ก็เอามาฝากกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky ที วี ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ Nicky ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ